ครับที่ชุมพรก็เหมือนกันน้องยิงออมตำรวจชุมพรก็ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมเหมือนกันนะครับสร้างความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยพลตำรวจตรีภานุเดช
ค่ะ
ณ พัทลุงนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห่วงปีใหม่นี้นะป้องกันปราบปรามของพื้นที่ชุมพรนั่นแหละทางจราจรอุบัติเหตุ และก็สร้างความเชื่อมั่นนะผู้การเนี่ยแกบอกว่าตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาค 8เนี่ยได้กำหนดมาตรการปราบปรามอาชญากรรมและดูแลความสะดวกด้านจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนห่วงระหว่างปีใหม่นี้นะกำหนดขึ้น 18 เลยนะ 18 ถึง 27
อืม ค่ะ
หลายวันเมื่อนนะ
ค่ะ
และกำหนดควบคุมนะครับความเข้มข้นขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมถึง 4 มกราคมช่วงปีใหม่ครับโดยเป้าหมายนะครับคือกวาดล้างอาชญากรรมดูแลความสะดวกทางป้องกันอุบัติเหตุจากจราจรนะครับด้วยนะครับนั่นแหละครับบริการด้านจราจรด้วยครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าก่อนเทศกาลปีใหม่มีระยะเวลาประมาณ10วันเปรียบเสมือนว่าเราต้องกวาดบ้านให้สะอาดให้มีความเรียบร้อยปลอดภัยเตรียมพร้อมต้อนรับประชาชนที่จะต้องเดินทางกลับบ้านมาเยี่ยมญาติพี่น้องหรือว่ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้แล้วถือว่าเป็นหน้าที่ของเราในการดูแลพี่น้องประชาชนท่านก็ปิดท้ายเอาไว้พันนี้นั่นเองนะคะ
อืม ครับ